ครับก็มีการจัดงานประเพณีแข่งเรือเอกลักษณ์น่านครับสานสัมพันธ์น่านเหนือน่านกลางน่านใต้ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พาคุณผู้ชมไปที่บริเวณกองอำนวยการแข่งเรือประรำพิธีฝั่งทางบ้านแสงดาว นายสุเมธสายสูงประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดน่าน เปิดงานประเพณีแข่งเรือเอกลักษณ์น่าน สานสัมพันธ์น่านเหนือน่านกลางน่านใต้จังหวัดน่าน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายราเชนกาบคำ นายกสมาคมเรือแข่งจังหวัดน่าน หัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประชาชนและฝีพายแข่งเรือ ร่วมพิธีเปิดอย่างคึกคักครับ
ซึ่งการแข่งเรือประเพณีจังหวัดน่านเป็นประเพณีเก่าแก่ที่บรรพบุรุษชาวน่านดำเนินการแข่งขันกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ เพื่อรักษาประเพณีอันดีงาม เสริมสร้างความรัก ความสามัคคีให้กับชุมชน และได้ใช้เวลาว่างจากการทำเกษตรกรรมให้เกิดประโยชน์ และเพื่อเสริมสร้างสุขภาพที่ดี โดยได้รับการอุดหนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านจำนวนเงิน เก้าแสน บาท และหน่วยงานอื่นๆ อาทิเทศบาลเมืองน่าน อบต.ฝายแก้ว บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคน่านค่ะ
อันนี้เป็นเป็นเรือขนาดเล็กก่อน ถ้าเป็นระดับจังหวัดเดี๋ยวรอชม
ค่ะ